Hva er datoen i dag? Hva er datoen i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ Datoen i dag er Datoen i dag er วันนี้วันที่ วันนี้วันที่ สิบห้า เดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ภาษานอร์สพูดว่า Femtende januar to tusen og tjueen. Femtende januar to tusen og tjueen. อีกครั้งค่ะ Femtende januar to tusen og tjueen. เห็นวันที่ปุ๊บ อ่านได้ปั๊บ Femtende januar to tusen og tjueen. Femtende januar to tusen og tjueen. รอบสุดท้าย Femtende januar to tusen og tjueen. คงไม่ยากใช่ไหมคะ การออกเสียง Udenstall หรือว่าเลขลำดับ สิบห้า ก็คือ femtende femtende นะคะ ก็คือ สิบห้า ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ คนที่กำลังเริ่มเรียนภาษานอร์เวย์ด้วยกันนะคะ เราจะมาฝึกพูดวันที่เป็นภาษานอร์สไปทั้งปีกับ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์ค่ะ หากอยากฝึกไปด้วยกันทุกๆวันตลอดทั้งปี ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ แล้วจะมีกระดิ่งขึ้นไปแจ้งเตือนว่ามีคลิปวันที่ใหม่ๆทุกๆวันแล้วค่ะ ขอบคุณและหวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขในการเรียนภาษานอร์เวย์นะคะ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ